พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ คราวนั้นหลวงปู่คำคะนิงยังธุดงค์อยู่ในเขตราชอาณาจักรลาว ด้วยความพึงพอใจในความวิเวก เหมาะสมที่จะบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะลาวอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาลำเนาไพร หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านอยู่ห่างไกลกัน ไม่พลุกพล่านเป็นชุมชนใหญ่ๆ เช่นฝั่งไทย หลวงปู่ธุดงค์มาถึงเมืองบูรพาก็ได้ยินชาวบ้านโจทย์ขานกันว่า ที่แม่น้ำสายหนึ่งซึ่งเป็นแม่น้ำกว้างใหญ่และลึกมาก ตรงบริเวณน้ำลึกที่สุดนั้น มีพระพุทธรูปทองคำองค์มหึมาจมอยู่ก้นแม่น้ำ วันดีคืนดีจะมีแสงสว่างพวยพุ่งจากพื้นน้ำ แสงนั้นเจิดจรัสเป็นฉัตรพันธรังสี สว่างไสวไปทั่วอาณาบริเวณโดยรอบ หลวงปู่คำคะนิงรับฟังเช่นนั้น ก็เกิดความสงสัยว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จึงตกลงใจจะพิสูจน์ด้วยตัวท่านเอง หลวงปู่คำคะนิงได้เดินทางมาถึงบริเวณใกล้แม่น้ำ ซึ่งเชื่อว่าตรงกลางแม่น้ำแห่งนี้มีพระพุทธรูปทองคำจมอยู่ หลวงปู่จึงตกลงใจจะจำพรรษาที่นี่เพื่อต้องการดำน้ำลงไปดูพระพุทธรูปทองคำนี้ให้ได้ ในพรรษาแรกนั้น หลวงปู่ได้เตรียมตัวรักษาสุขภาพจนแข็งแรงพอสมควร เมื่อเห็นว่าพร้อมแล้ว ท่านก็ทำพิธีตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาบารมีพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เทพยดา พญานาค พญาครุฑ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา ขอได้โปรดคุ้มครองรักษาให้พ้นภัยทั้งหลาย เพราะเจตนาที่จะดำน้ำลงไปดูพระพุทธรูปทองคำครั้งนี้ มิได้มีเจตนาโลภหลง อยากได้มาเป็นสมบัติของตนเองแม้แต่น้อย หากต้องการลงไปเห็นพระพุทธรูปทองคำด้วยตาตนเองเท่านั้น ครั้นอธิษฐานจิตจบสิ้นแล้ว หลวงปู่คำคะนิงได้นำเหล็กแหลมสั้นๆติดตัวไปด้วย คิดว่าถ้าจำเป็นต้องขุด ต้องแงะ จะได้ใช้เหล็กแหลมนี้ทำประโยชน์ เมื่อหลวงปู่คำคะนิงดำน้ำลงไป ปรากฏว่าน้ำลึกมาก จนรู้สึกปวดแก้วหูจนทนไม่ไหว จึงต้องขึ้นมาสู่ผิวน้ำ และยังต้องรักษาตัวนานนับเดือน อาการเจ็บปวดหูถึงได้หายไป กระนั้นหลวงปู่ก็ยังไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจ เข้าพรรษาที่สอง หลวงปู่คำคะนิงเห็นว่าร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดีแล้ว ท่านจึงดำน้ำลงไปอีก แต่ยังไม่ถึงก้นแม่น้ำก็ต้องกลับขึ้นมาอีก เพราะเจ็บปวดแก้วหูจนทนไม่ไหว และต้องรักษาตัวเป็นเดือนเช่นเดียวกับครั้งแรก แต่หลวงปู่ไม่ยอมท้อแท้ คิดมานะพยายามจะดำลงไปดูให้ได้ พรรษาที่สาม หลวงปู่คำคะนิงก็ได้ดำน้ำลงไปอีก แต่ก็ไม่สำเร็จเช่นเดิม เนื่องจากแรงกดดันของน้ำทำให้ท่านปวดแก้วหูจนสุดจะทน หากเป็นคนอื่นก็คงยอมเลิกลาแพ้พ่ายไปแล้ว แต่สำหรับหลวงปู่ไม่ยอมสิ้นมานะ ท่านอธิษฐานจิตว่าต้องลงไปดูให้ได้ ให้รู้แจ้งเห็นจริงว่า มีพระพุทธรูปทองคำอยู่ที่ก้นแม่น้ำจริงตามคำล่ำลือ พรรษาที่สี่ หลวงปู่คำคะนิงทำพิธีตั้งอธิษฐานจิต ขอบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คุ้มครองเช่นทุกครั้ง แล้วท่านก็ดำดิ่งลงสู่ก้นแม่น้ำ คราวนี้อาการปวดเจ็บแก้วหูไม่ปรากฏ ท่านจึงดำลงไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงก้นแม่น้ำ เท้าของท่านก็เหยียบบนสิ่งหนึ่ง เมื่อพิจารณาดูแล้ว ปรากฏว่าท่านกำลังยืนอยู่บนพระอังสะของพระพุทธรูปองค์หนึ่งโดยไม่รู้ตัว พระพุทธรูปองค์นี้เป็นเนื้อทองคำเหลืองอร่าม ใหญ่โตมโหฬาร อย่างที่ไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน ขณะที่ท่านยืนเหยียบอยู่บนพระอังสะ เอื้อมมือขึ้นไปจนสุดเหยียดแล้ว แตะมือได้ที่ปลายพระกันของพระพุทธรูปเท่านั้น หลวงปู่คำคะนิงประมาณว่า พระพุทธรูปทองคำองค์นี้ต้องมีความสูงไม่ต่ำกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรแน่ ส่วนความใหญ่โตของพระพุทธรูปองค์นั้นมหึมา ยากที่จะประมาณได้ หลวงปู่อยู่ใต้น้ำก็จริง แต่มองเห็นรอบด้านได้ชัดเจนพอสมควร ทั้งนี้ก็เพราะบริเวณรายรอบของพระพุทธรูปทองคำมีแสงสีทองสว่างเป็นปริมณฑล เวลานี้พื้นน้ำกระเพื่อมไหว และมีรัศมีทองส่องกระทบ มองคล้ายสายฟ้าแป๊บๆตลอดเวลา ด้านหลังองค์พระพุทธรูปทองคำต่ำลงไปที่ก้นแม่น้ำ มีปากอุโมงค์คล้ายกับปากถ้ำขนาดใหญ่ และตรงปากอุโมงค์นั้นก็มีปลาตัวมหึมาหลายตัว ว่ายวนเวียนไปมา ประหนึ่งคอยพิทักษ์รักษาปากอุโมงค์เอาไว้ ปลาที่หลวงปู่คำคะนิงเห็นอยู่นั้น ใหญ่โตมโหฬารยิ่งกว่าปลายักษ์ ปากที่อ้ากว้างของมันสามารถฮุบตัวคนทั้งตัวในลักษณะขวางได้อย่างสบายๆ จากรัศมีแสงสีทองซึ่งส่องไปถึงภายในอุโมงค์กว้างใหญ่ ทำให้มองเห็นสิ่งอัศจรรย์ซึ่งหลวงปู่คำคะนิงไม่คาดคิดว่าจะได้พบเห็น นั่นคือมีคนอยู่ในอุโมงค์ ลำตัวท่อนบนเสมือนคนทั่วไป แต่ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงมาเป็นปลา หลวงปู่แปลกใจและสงสัยว่าใต้น้ำเช่นนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่ได้อย่างไร ท่านจึงตัดสินใจว่ายน้ำไปยังปากอุโมงค์เพื่อขอดูให้ถนัดตาว่าครึ่งคนครึ่งปลาซึ่งเรียกว่านางเงือกนั้นเป็นอย่างไร เพราะตอนที่เห็นแรกๆนั้นนางเงือกหันข้างให้ เมื่อเข้าไปใกล้ปากอุโมงค์พวกปลายักษ์ได้แสดงอาการไม่ยินยอมให้หลวงปู่คำคะนิงเข้าไป โดยพวกมันปรีว่ายน้ำมาปิดกั้นปากอุโมงค์ไว้ ในฉับพลันทันทีนั้นก็เกิดปรากฏการณ์อันไม่คาดคิด นั่นก็คือแสงสว่างสีทองเบื้องบนเกิดหายไปดื้อๆ หลวงปู่แหงนหน้าขึ้นไปดู เห็นสัตว์ชนิดหนึ่งตัวใหญ่มหึมา คล้ายกับปลากระเบนหรือนกยักษ์กำลังลอยอยู่เหนือศีรษะท่าน ความมืดใต้น้ำที่ท่านกำลังเผชิญอยู่นี้ เป็นเฉพาะลำตัวของสัตว์ประหลาดกางกั้นแสงสว่างเอาไว้ และสัตว์นั้นได้ทิ้งตัวดิ่งลงมาทับร่างของหลวงปู่คำคะนิงอย่างรวดเร็ว ขณะนั้นหลวงปู่อยู่ที่ก้นแม่น้ำ ท่านพยายามจะคลานหนี แต่สัตว์ประหลาดกลับกดน้ำหนักลงมาทับอีก ประหนึ่งจะให้ร่างท่านแบนอยู่ตรงนี้ หลวงปู่คำคะนิงไม่รู้จะทำอย่างไร ได้แต่เอามือยันไว้ กระทั่งควานมือไปถูกส่วนหนึ่งของตัวมัน มีลักษณะเต้นตุบๆคล้ายหัวใจ พร้อมกันนั้นท่านก็รู้ว่าสัตว์ประหลาดนั้นเป็นนกยักษ์แน่ๆ เนื่องจากตัวมันห่อหุ้มไปด้วยขนลักษณะขนนก ขณะที่ตกอยู่ในห้วงของความเป็นความตาย ทำให้ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอด หลวงปู่จึงใช้เหล็กแหลมสั้นที่ถือติดมือมา แทงสวนขึ้นไปโดยไม่ได้มีเจตนาฆ่าให้มันตาย กะว่าจะให้มันเจ็บและถอยห่างออกไป ทันใดนั้นนกยักษ์ก็ทะยานขึ้นไปคล้ายกระพือปีก การที่นกยักษ์พุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดแรงดึงดูดร่างของหลวงปู่คำคะนิงพุ่งขึ้นตามไปด้วย ก่อนที่หลวงปู่จะโผล่พ้นผิวน้ำ มีชาวบ้านกำลังพายเรือหาปลาอยู่ใกล้ชายฝั่ง ชาวบ้านพวกนั้นต่างตกใจสุดขีด เมื่อจู่ๆก็เกิดเสียงตู้มดังสนั่นหวั่นไหวกลางที่แม่น้ำ ประหนึ่งเหมือนมีระเบิดตกลงมา แล้วปรากฏคลื่นใหญ่กระจายม้วนเข้ากระแทกชายฝั่งทั้งสองด้าน และที่กลางแม่น้ำนั้น ชาวบ้านเห็นหลวงปู่คำคะนิงลอยคออยู่ท่ามกลางเกี้ยวคลื่น ซึ่งแผ่วลงช้าๆ พวกนั้นจึงรีบพายเรือไปช่วยหลวงปู่ เมื่อช่วยหลวงปู่ขึ้นมาบนเรือแล้ว และกลับถึงฝั่ง ชาวบ้านก็ถามว่าเหตุใดท่านจึงโผล่มาจากกลางแม่น้ำ หลวงปู่คำคะนิงได้ตอบเลี่ยงไม่บอกตามความจริง และท่านก็ถามว่าเห็นอะไรผุดขึ้นมาบ้างไหม ชาวบ้านก็บอกว่าไม่เห็นอะไรเลย นอกจากเสียงดังสนั่นหวั่นไหว คล้ายระเบิดตกลงมา แล้วก็เกิดคลื่นใหญ่ซัดซาดเข้ากระแทกชายฝั่งเท่านั้น เมื่อหลวงปู่คำคะนิงกลับมาถึงกฎ เปลี่ยนผ้าอาบน้ำห่มครองจีวรเรียบร้อยแล้ว ท่านก็ได้เข้าเจริญสมาธิ เพื่อตรวจดูว่านกยักษ์ตัวนั้นเป็นเหตุใดจึงลงไปที่แม่น้ำลึกเช่นนั้น ต่อมาท่านได้ทราบว่าเป็นพญาครุฑจำแลงแปลงร่างลงไปช่วยท่านตามที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานอาราธนาเอาไว้แล้ว ก่อนจะดำลงไปสู่ก้นแม่น้ำ เหตุที่พญาครุฑหรือพระอุปคุตจำแลงลงไปช่วยหลวงปู่คำคะนิง น่าเชื่อว่าอันตรายกำลังบังเกิดแก่หลวงปู่ หากหลวงปู่ยังดึงดันจะเข้าไปในอุโมงค์เพื่อไปดูนางเงือก ปลายักษ์เหล่านั้นคงไม่ไว้ชีวิตท่านแน่ เหตุนี้หลวงปู่คำคะนิงจึงนับถือพระอุปคุตอย่างที่สุด เมื่อถึงคราวคับขันหรือเจอเหตุการณ์ร้ายแรงใดๆ จะต้องอาราธนาขอให้ท่านช่วยทุกครั้ง สำหรับการลงไปดูพระพุทธรูปทองคำที่ก้นแม่น้ำ ไปพบปลายักษ์และนางเงือกอยู่ในอุโมงค์ใหญ่ กระทั่งพระอุปคุตหรือพญาครุฑจำแลงลงมาช่วยชีวิตเอาไว้ หลวงปู่คำคะนิงสรุปความอัศจรรย์อีกข้อหนึ่งไว้ตอนท้ายว่า อยู่ใต้น้ำลึกถึงสองชั่วโมง ไม่รู้ว่าหายใจใต้น้ำเป็นเวลานานๆอย่างนี้ได้อย่างไรก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่